เมื่อพูดถึงเรื่องแก้แค้นนะครับ เชื่อได้ว่าภาพใหญ่ๆที่จะมีในหัวของทุกคนเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพมนุษย์ที่ไปเอาคืนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันใช่ไหม แต่จะมีสักกี่คนครับที่คิดว่าพวกสัตว์นี้เนี่ยก็สามารถแก้แค้นได้เหมือนกันนะ และเวลาที่พวกมันทำเนี่ยแล้วก็ หนักเอาใช่เรื่องเลย เอาเป็นว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องราวของสัตว์ตัวแรกฮะสุด็อก คำว่าสุด็อกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นี่นะครับ มันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์คนไหนจะเป็นเพื่อนที่ดีกับมันด้วยหรือเปล่านะครับ ดังเช่นเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นที่เมืองฉงชิ่งของประเทศจีนในปี 2015 ฮะ โดยเรื่องมีอยู่ว่าอาแปะคนหนึ่งนะครับ แกก็ขับรถมากลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าฮะ ก่อนที่แกอยากจะไปพักผ่อน แต่ทีนี้พอกลับมาถึงที่จอดแกเนี่ย แกก็เห็นบักสุดอกฮะตัวหนึ่งนอนตีพุงอ้าซ่าตรงที่จอดรถของอาแปะแกเลย ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะเดินลงไปบอกให้น้องหมาแกไปไกลๆ หรือถ้าแย่หน่อยเนี่ยก็แบบตะคอกให้มันไปใช่ไหมฮะ แต่เปล่าครับอาแปะคนนี้นะครับ แกเปิดประตูลงไปจากรถด้วยความโมโหฮะ สวมวิญญาณนักเตะเซียวหลิมยี่ชาร์จพลังเต็มงัดตีแล้วก็ปาเข้าไปปลุกสุดอกนั่นจากฝันบรรทมเลยไอหมาที่โดนนะครับมันก็เอ๊ะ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 วิ่งเจ็บตัวหางจุกดากไปแล้วครับ และแล้วอาแปะแกก็เข้าไปจอดรถแล้วก็เข้าบ้านพักผ่อนอย่างสบายใจครับ ก่อนที่ในเช้าวันต่อมาอาแปะจะตื่นมาแล้วก็พบกับรถตัวเองที่บุบแล้วก็ยับยุยี่อยู่ เพราะว่าน้องสุดอกนะครับพอหลังจากที่มันได้หนีไปเนี่ยมันก็ไปฟ้องเพื่อนมันนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะที่พอเพื่อนมาได้ยินปุ๊บเนี่ยก็ไม่ยอมฮะแพ็คพวกแพ็คฝูงมุ่งตรงมายังรถของอาแปะเลย เข้ากระโดดกัดบังโคลนแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนของอาแปะแบบแหลกเละเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆไม่เชื่อคิดว่ามันจะเป็นสัตว์ที่แบบแค้นฝังหุ่นอะไรอย่างนี้จริงหรือจะเป็นไปได้ไหมว่ามีเด็กเรียนข้างบ้านมาแบบว่าแกล้งเอารถอาแปะอะไรแบบเนี้ยแกก็ต้องบอกว่ามันมีเพื่อนบ้านแถวนั้นนะฮะเขาได้ถ่ายรูปไอตอนที่สุดอกเนี่ยกำลังยกพวกมากระโดดกัดย่ำรถของอาแปะอยู่ฮะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับที่สุดอกเนี่ยได้ล้างแค้นคือ 4 ปีก่อนหน้านั้นนะครับมันก็ได้เคยมีข่าวหนึ่งจากประเทศอินโดนีเซียเหมือนกันฮะที่มีบักผู้บ่าวคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ออกไปทำธุระนอกบ้านเป็นเวลา 2 สัปดาห์ครับเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งให้สุดอกทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในบ้านเขาเนี่ยหิวโซกันไม่มีใครมาดูแลเลย ซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอกลับมาบ้านเนี่ยหมามันก็ต้องมีการต้อนรับแบบพิเศษเป็นอย่างชัวร์แล้วเพื่อนๆคิดว่าหมามันจะต้อนรับยังไงฮะ 2-3 วันต่อมานะครับมันก็ได้มีเพื่อนบ้านของชายผู้นี้เนี่ยแหละเดินผ่านมาที่บ้านเขาครับหลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็ได้กลิ่นโคลนสาบควายที่แบบเหม็นมากจนไม่รู้แบบจะอู้ยังไงดี เพื่อนบ้านนะครับก็เลยได้โทรไปบอกกับตำรวจฮะให้มาดูที่บ้านเขาหน่อยว่าชายคนนี้เนี่ยเขาทิ้งครี่อะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่า แต่เมื่อโปลิสมาถึงนะครับก็ต้องเจอกับเรื่องที่เหลือคาดครับคือไม่ใช่ครี่ฮะแต่ว่ามันเป็นซากของชายเจ้าของสุดอกนี่เนี่ยได้นอนกองอยู่บนพื้นบ้านในสภาพที่แบบบูดและโดนแทะจนเละเลยครับใช่แล้วน้องสุดอกทั้งหลายแหละนะครับแกโดนกักขังในบ้านจนกลางเปลี่ยนจากสุดอกกลายเป็นราชสีห์เลย ซึ่งพอเจ้าของบ้านกลับมาเนี่ยมันก็กระโดดย่ำเขาจนเละเลยครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ชอบลืมให้อาหารน้องสุdogนะครับก็จำเรื่องนี้เอาไว้นะมันอาจจะกลายเป็นสิงโตก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่แค่น้องหมาเองนะครับที่มีอารมณ์หงุดหงิดเวลาโดนกักขังแบบนี้ เหล่านกเองก็เป็นเช่นกันครับโดยเฉพาะนกกา นกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะแทบจะที่สุดในบรรดาสัตว์ปีกทั้งปวงเลยครับเพราะว่าอีกานะครับมันเป็นสัตว์ที่สามารถแก้ไขปริศนาทางคณิตศาสตร์ได้ดีมากแล้วบางทีก็อาจจะดีกว่าเพื่อนร่วมห้องของเราบางคนอีกนะ หรือว่าจะเรียนรู้การใช้เครื่องมือต่างๆในการประกอบแผนอาการอันซับซ้อนของหัวอีกานะครับว่ากันว่าสมองมันเนี่ยดีมากเลยเรื่องนี้เองนะครับก็เลยทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยอยากจะเอานกกานะครับมาขังกรงเพื่อจะแบบสืบสวนความซับซ้อนในสมองของมันฮะแล้วก็จบลงด้วยความไม่สวยงาม อย่างเช่นเรื่องหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์จากซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่พี่แกเนี่ยก็นำนกกามาขังกรงกว่า5ปีเพื่อจะศึกษาดูเรื่องไอ้สมองนี่แหละ ซึ่งนกกานะครับพอมันโดนขังแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามันต้องไม่ชอบอย่างมากทำให้เมื่อมันได้รับการปล่อยตัวออกไปนะครับกาแกก็แห่ไป summon ไอ้นกกาที่อยู่บริเวณย่านนั้นนะครับมารุมมาตุ้มลุมจิกนักวิทยาศาสตร์กันคือเมื่อใดก็ตามที่เขาเห็นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนั้นเดินออกไปนอกชายคานะครับกลุ่มนกกาเนี่ยมันก็จะบินลงมาบวกปุ๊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 กเลยเพราะว่ากันว่าอีกานะครับมันจะมีความจดจำที่ดีเลิศด้วยแต่ยังไม่พอครับไม่ใช่แค่ว่ามันจะจำหน้าได้เท่านั้นเหล่านกกาพวกนี้นะครับมันยังสามารถสื่อสารกันได้ด้วยเหมือนกับการที่มันจะมีไลน์แล้วก็ส่งสติกเกอร์ไลน์ FNDiary ไปบอกเพื่อนฝูงมันว่าให้รอดูคนที่หน้าตาแบบนี้นะเห็นมันเมื่อไหร่แล้วก็เข้าไปกระโดดบวกได้ทันทีนั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้เมื่อนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะครับเขาได้เดินไกลไปจากย่านนั้นหน่อยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรอดเพราะเมื่อเขาไปเจอกับนกกาตัวอื่นเนี่ยไอ้สมัชชาอีกานะครับมันก็จงมากากากามาบวกกับเขาแบบไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันเลย นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเรื่องของนกสคัวขั้วโลกใต้อีกฮะที่ก็มีความโหดไม่แพ้กันเลยคือเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลีใต้นะครับที่เขาได้เดินทางไปศึกษาพฤติกรรมของนกประเภทนี้เนี่ยที่ว่ากันว่านกนะครับมันจะมีความจดจำอะไรดีอย่างนี้ไงพี่แกก็เลยหาวิธีการศึกษาด้วยการไปทำลายรังของนกเลยครับดูหาวิธีดีๆก็ไม่ได้เลยไง นั่นแหละครับพอนกพวกนี้มันเห็นปุ๊บก็แบบเฮ้ยไอ้พวกตาตีพวกนี้มันมาทำลายบ้านข้าเนี่ยก็เลยไป summon เรียกพวกมันมาลุมจิกนักวิทยาศาสตร์เกาหลีพวกนี้หมดเลยแล้วก็เช่นเดียวกันกับนกอีกาครับทุกครั้งที่มีเพื่อนของมันได้เห็นนักวิทยาศาสตร์พวกนี้นะครับมันก็จะลุมไล่ลุมจิกกันไปแล้วก็ไม่ใช่สัตว์ประเภทนกอย่างเดียวนะครับที่มันมีความฉลาดเฉลียวพวกปลาหมึกแปดหนวดที่มันอยู่ใต้น้ำเองเนี่ยมันก็มีอะไรแบบนี้เช่นกันนะฮะ คือนอกจากที่ปลาหมึกจะเป็นสัตว์ที่มีสายตาดีสามารถสอดแทรกตัวเองเข้าไปได้เหมือนกับแมวเวลามันไปมุดไอ้กล่องอะไรแล้วนะฮะเนื้อมันยังอร่อยด้วยไม่ใช่ละปลาหมึกนะครับก็ยังเป็นสัตว์น้ำที่มีความฉลาดและก็มีความจำสูงที่ว่าถ้ามันเกลียดใครแล้วนะครับมันก็จะเกลียดแบบสุดจิตสุดใจเลยครับอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่งของอังกฤษนะฮะที่ตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีนักศึกษาสาวผู้หนึ่งครับเขาได้มาอาสาสมัครเป็นการช่วยเหลือพนักงานที่นี่เนี่ยแหละ แต่ทันทีที่เธอได้เริ่มทำงานและเดินไปใกล้บ่อปลาหมึกบ่อหนึ่งนะครับ เธอก็ได้เจอกับเจ้าปลาหมึกที่มีชื่อว่า True Man ฮะพ่นน้ำมาใส่เธอดังทุยเลย คืออันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าเธอไปทำอะไรให้กับปลาหมึกที่มันไม่ชอบขี้หน้านะครับ หรือว่าโหงวเฮ้งเธอไม่ดีก็ไม่รู้ เจ้าปลาหมึกตัวนี้นะครับพอเห็นเธอเดินผ่านมาทีไรมันก็จะทุยทุยทุยใส่เธอตลอดเลย แล้วความแปลกประหลาดก็คือมันจะเป็นแค่เธอคนเดียวด้วยนะ เพราะเมื่อเวลาต่อมาที่นักศึกษาสาวคนนี้นะครับ แกได้กลับไปศึกษาต่อยังมหาลัยฮะไอ้ปลาหมึกตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้พ่นน้ำใส่ใครอีกเลย จนกระทั่งอีกไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยแหละครับ ที่เธอก็ได้กลับมาแวะเวียนเยี่ยมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หน่อย ที่พอเจ้าปลาหมึกเห็นเธอปุ๊บนะครับ มันก็โผล่หน้าขึ้นมาพูดใส่อีกตลอดเลยไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้แอดนึกถึงประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่แอดเคยเรียนที่ประเทศจีนเหมือนกันนะ คือที่จีนนะครับมันจะมีหอยประเภทหนึ่งที่เขาชอบพ่นน้ำออกมาที่แอดก็ไม่รู้หรอกว่ามันเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะ แต่มันจะเป็นหอยที่แบบพ่นน้ำได้เวลาเราเดินตลาดสดนะครับใครผ่านหน้ามันมันก็จะขากถุยใส่มันหมด มันขากถุยแบบนี้ก็น่าจะเป็นหอยจากจีนจริงๆนะ ซึ่งเรื่องราวมันก็ได้เกิดขึ้นในตอนที่แอดได้ไปกินหม้อไฟฮะที่คนจีนเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมในการชอบกินอะไรสดๆใช่ไหมส่วนในอาหารที่เอามาวางบนโต๊ะนะฮะถ้ามันสดได้เท่าไหร่แบบมีชีวิตเดินดิกดิกดิกได้เนี่ยคนจีนก็จะเอามาทำที่ไอหอยนี้เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นด้วยครับมันก็มาเสิร์ฟทั้งจานแบบที่หอยมันยังมีชีวิตอยู่เลยพอเราจะกินทีนะครับก็ให้หยิบหอยเนี่ยลงไปลวกในหม้อน้ำร้อนเดือดตุ้ม แล้วในตอนนั้นเองนะครับมันก็จะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขาเป็นคนใจบุญขี้สงสารนะพอเห็นชายชาตรีหยิบเอาหอยลงไปจุ่มในหม้อไฟหน่อยเนี่ยพี่แกก็แบบอุ้ยน้องขาอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะสงสารหอยมันเถอะอย่าไปทำมันเลยทว่าไอตอนที่พี่แกกำลังพูดแบบนี้อยู่เนี่ยแหละครับไอหอยพันธุ์ดังกล่าวนะครับมันก็พ่นน้ำใส่เจ้แกครับปริ๊ดทันใดเท่านั้นแหละครับจากหน้าตาแม่พระนี่ก็องค์เจ้าแม่กาลีลงทันทีเลยหยิบเอาไอ้หอยพวกนี้นะครับเทลงหม้อไปหมดเลยบอกไอ้หอยเวรอย่าอยู่เลยเอ็งสักงั้นไปอันนี้เรากำลังเล่าเรื่องสัตว์แก้แค้นคนอยู่ไม่ใช่เหรือไงกลายเป็นเรื่องที่คนแก้แค้นสัตว์ไปได้เอากลับมาต่อที่เรื่องสัตว์แก้แค้นคนกันต่อดีกว่า ในปี 2008 ที่แอฟริกาใต้นะครับเขาก็ได้มีการพบเรื่องสยองอันหนึ่งที่เกิดขึ้นกลางทุ่งอุทยานแห่งชาติฮะคือมีหัวของชายผู้หนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่นั่นครับเป็นลักษณะของหัวที่ได้โดนตัดขาดเคียงคู่กับปืนไรเฟิลที่ขึ้นลำกล้องเตรียมยิงเอาไว้ละซึ่งตอนแรกเองนะครับมันก็ได้สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนมากเพราะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นหัวใครคือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามีการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นจากพวกแบบว่าที่มาแอบลักลอบยิงสัตว์อะไรกันแบบนี้แล้วก็ไม่ถูกคอกันนะครับตำรวจก็เลยตีความไปสู่ความขัดแย้งในด้านหมู่นักล่าสัตว์เลยแล้วก็ได้พยายามหาเศษเสี้ยวของร่างกายที่เหลืออยู่นานมากนะครับแต่ก็ไม่พบครับว่าไอ้ร่างที่ได้ถูกตัดหัวออกมาเนี่ยมันไปอยู่ไหนนั่นก็เพราะว่าร่างนั้นนะครับได้ถูกสิงโตที่ฆ่าไปเนี่ยกินหมดเกลี้ยงแล้วแล้วก็ทิ้งเอาไว้แต่หัวยังไงล่ะซึ่งต่อมานะครับพี่สะใภ้ของชายผู้นี้เนี่ยก็ได้มาระบุตัวตนฮะที่บอกว่าเขาเป็นผู้ชายอายุ50ที่มีชื่อว่าเดวิดบาโลยีฮะ ผู้ที่มีงานอดิเรกเป็นการล่าสัตว์แล้วก็ออกไปยิงสัตว์ทั่วครับไม่ว่าจะช้างม้าวัวควายหรือว่าสิงโต ซึ่ง1ปีก่อนหน้านั้นนะครับเขาได้เคยทำการล่าสิงโตครั้งใหญ่เลยฮะที่พอล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตัดเอาหัวเอาแขนของสิงโตออกมาเป็นของสะสมจะเป็นไปได้ไหมว่าญาติๆของสิงโตเหล่านั้นเนี่ยมันจะมาเอาคืนหรือว่าเวรกรรมมันจะมีจริงก็เป็นเรื่องบังเอิญเสียเหลือเกินนะครับแต่ก็ยังไม่เท่าเรื่องต่อมาฮะที่เสือมันเกรียนกว่าถ้าแบบแอดไม่บอกว่าเสือเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าเป็นคนที่มาแก้แค้นก็ได้คือเป็นเรื่องของเจ้าเสือไซบีเรียตัวหนึ่งนะครับที่ใครยังไม่รู้จักเจ้าเสือไซบีเรียเนี่ยมันจะเป็นเสือที่แบบตัวใหญ่เกือบเท่าหมีอ่ะคือถ้าวัดจากจมูกถึงหางมันนะครับมันจะยาวได้ประมาณ3เมตรเลยแล้วก็หนักไปกว่า250กิโลกรัมครับ ซึ่งจะไปสนใจอะไรล่ะเสือรัสเซียก็ต้องเจอกับโหดสลัดรัสเซียใช่ไหมนั่นแหละครับมันก็เลยได้มีชายรัสเซียคนหนึ่งมีชื่อว่าวลาดิเมียร์มาครอฟเขาก็ได้ไปทำการล่าเสือประเภทนี้ในป่าที่พอเข้าไปปุ๊บนะครับก็ โชคดีมากเจอบักแมวยักษ์ตัวหนึ่งนะครับกำลังกินเหยื่อที่มันล่ามาอย่างอร่อยอร่อยไม่ได้สนใจอะไรเลยที่พอเฮียมาครอฟเห็นดังนั้นก็จัดแจงขึ้นลำกล้องยิงไปยังตัวเสือปุ๊บเสือร้องโอ้ขึ้นมาแล้วก็สิ้นใจไปเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอเหยื่อที่เสือมันได้ล่ามันก็คงมันจะอร่อยน่ากินหรืออะไรก็ไม่รู้เฮียมาครอฟแกนะครับก็เลยได้ไปแย่งเอาซากของเสือที่มันกำลังแทะอยู่เนี่ยกลับมาแล้วก็เดินกลับไปล่าสัตว์ตัวอื่นต่อฮะ ก่อนที่อีก 2-3 วันต่อมานะครับเขาจะกลับมาที่บ้านแล้วก็พบว่าบ้านของเขาเนี่ยกระจัดกระจายหมดเลยฮะทำให้เฮียแกเนี่ยหัวเสียมากแบบใครมาทำอะไรบ้านข้าแบบนี้เฮียมาครอฟนะครับก็เลยจะเดินออกไปด่าข้างนอกบ้านกับเพื่อนบ้านฮะที่พอเปิดประตูมาปุ๊บนะครับเสือตัวใหญ่ก็พางอยู่กลางหน้าเลยซึ่งมันก็คือตัวเดียวกันกับที่เฮียแกได้ยิงไปเมื่อ2วันก่อนนั่นเองแต่มันไม่ตายฮะและมันก็จำได้ว่าเฮียแกเนี่ยได้แย่งข้าวมันไปกินมันก็เลยแอบกลับมาพังบ้านเฮียแกก่อนซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันรู้ว่าเฮียแกอยู่ไหนได้ยังไงนะดมกลิ่นมั้งนั่นแหละฮะพอพังปุ๊บอย่างเดียวไม่พอฮะไอเสือตัวนี้เนี่ยมันก็มายืนด้อมๆมองๆอยู่ที่บ้านเฮียแกตลอด48ชั่วโมงด้วยก่อนที่จะเห็นเฮียแกกลับมานะครับแล้วก็กระโดดขย่ำโคมเฮียมาคอฟก็ตายในที่สุดในนามของอาหารอันเดียวที่ได้ถูกแย่งไปจริงๆแล้วเราก็มาต่อกันอีกหนึ่งในสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านเราดีกว่านั่นก็คือพี่ช้างครับที่ทั้งฉลาดน่ารักแล้วก็ขี้เหม็นด้วยล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่พยาบาทมากที่สุดในบรรดาสัตว์โลกด้วยนะครับคือว่ากันว่าถ้าใครไปทำให้ช้างตัวหนึ่งหัวร้อนหรือว่าไม่พอใจอะไรนะครับมันก็จะตามมารังควานคนนั้นแบบไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิดเลยนอกจากที่มันจะไม่ชอบให้ใครมารังควานตัวมันเองนะครับช้างเนี่ยมันยังไม่ชอบให้ใครทำร้ายเพื่อนในฝูงมันด้วยอย่างเช่นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของอินเดียฮะที่อยู่ๆเนี่ยก็มีช้างนะครับบุกเข้าไปทำลายบ้านของชาวบ้านแบบงงๆเลยซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดกันว่าเป็นแค่ช้างบ้าช้างตกมันอะไรแบบนี้ก็จัดการแก้ไขกันไปครับ แต่พอสืบสวนเรื่องนี้ดูลงลึกๆเนี่ยกลับไม่ใช่ว่าช้างบ้าฮะแต่เป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้น1วันเนี่ยมันได้มีใครสักคนนะครับไปวางยาเพื่อนของช้างให้มันตายนั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่เหล่าผองเพื่อนหมู่เฮาช้างทั้งหลายแหละที่เหลืออยู่นะครับเขายกอันธพาลมาแบบลุมตีจนกรุงแตกกันเลยทีเดียว หรือว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งในรัฐโอริสาประเทศอินเดียในปี 2011 นะฮะที่ครานี้เนี่ยมันไม่ได้มาบุกหมู่บ้านแค่1วันนะครับแต่ยกมาบุกตีกรุงแตกเป็นเวลา14วัน14คืนเลยเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะครับมีคนไปฆ่าเพื่อนช้างของมันในป่าเพื่อเอางามาฮะนั่นแหละฮะผลกรรมก็เลยมาตกอยู่กับชาวบ้านทำให้หลังคาถล่มกันไปกว่า40กว่าหลังเลยซวยไปจนถึงกระทั่งกรมป่าไม้นะครับเขาต้องมาจ่ายค่าชดเชยคนที่ไร้บ้านเหล่านี้ฮะโดย ว่ากันว่าเหล่าช้างเหล่านี้นะครับมันจะมีพฤติกรรมในการหลบซ่อนตัวในป่าตอนกลางวันนะฮะเสร็จแล้วก็จะโผล่มาบุกโจมตีกันตอนกลางคืนซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่เริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากว่าที่อยู่ของพวกมันหรือว่าป่าเนี่ยโดนบุกรุกมากขึ้นฮะเอาเป็นว่าเราก็ต้องช่วยกันรักษาโลกหน่อยก็แล้วกันนะถ้าไม่งั้นแล้วก็สัตว์ต่างๆที่ไม่มีที่อยู่มันอาจจะมาพังบ้านเราก็ได้ไม่ล้อเล่นสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย